สักกร เข้าสู่บรรยากาศลำเรื่องก่อกรทำนองขอนแก่นคำพาลัสลักขาดมีการมาที่เศรษฐีพันดีกับแอนด้วย
ไปแล้วไปออกฉากแล้ว ไปแล้วกอดกันไปแล้วกอดกันไปส่งแล้วพี่น้องกอดกันไปส่งแล้ว โอ้ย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  สายจอบเขาจอบพี่ไก่เอาเพราะว่าย่านซ้อแล้วเมื่อยนะ ย่านซ้อแล้วเมื่อยก็ อาศัยจอบอยู่ข้างๆกลัวซ้อเหนื่อยนะคะวันนี้ซ้อวิ่งหลายงานก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อบางทีมันการเป็นการรบกวน เวลาส่วนตัวของแกแต่เสียเอาก่อนกันเลยพี่น้องก่อนกันแล้วก่อนกันแล้ว ก่อนกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย อ่านี่แหละค่ะก็เลยไม่ไม่ได้อ่า มาถ่ายคลิปตอนซ้อมมาพี่น้องเบิ่ง นะคะ ว่าไปค่ะ ฮะ อ๋อค่ะ เมื่อยเนาะ ว่าว่าอยู่เต้ยไหมเนี่ยไม่ได้อยู่เต้ยใช่ไหม อ๋ออยู่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ขึ้นเต้ยล่าง ว่าขึ้นไปฟ้อนมั้ย โอ้ย อ๋อ ฉันมีสุดอยู่นี่ สุดฉันกับนี้ เอาไม่อยู่ไปแล้ว แล้ว เอาไปยัง
มันไปเบิ่งก่อยมากเลยแต่มันไปเบิ่งก่อยไว้
โอ้ยไปซี่เทียหรอไปอัดรายกัน เดี๋ยวเพิ่นหา หรือว่าอะไรหรอเพิ่นกันหา ครับ อุ้ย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  รูปนี้วันนั้นต้นนี่ สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบให้เธอกุหลาบแดงดวงนี้ที่มันละเมอ อ่าคิดถึงเธอไม่มีวันลืม